อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็คเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า อ่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่า อย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหม ต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับ หมีอวยพร ฮีอ๋อสวัสดีครับ หมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Moonlight Blade นะครับ ก็วันนี้คงจะมาลงคงวันนี้คงมาลงวอลนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ก็อันนี้หมีก็จะมีสลับบ้างนะ อาทิตย์หนึ่งลงทีนึงอะไรประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็มีสินค้าของทางทาง Garena มาขายก็คือชุดที่หมีใส่อยู่นะครับ ก็ สามพันสองร้อย ตั๋วฟ้านะครับ ถ้าเพื่อนๆตั๋วฟ้าไม่พอก็เติมเงินได้เอาตั๋วเหลืองแลกตั๋วฟ้าได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดเดี๋ยวมันจะมีดันใหม่นะครับ เพื่อนๆก็อดใจรออีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะมีอะไรลูกเล่นใหม่อีกเยอะมากนะครับ เพื่อนๆบอกโหระบบเกมนี้มันมันเยอะจังวะ ยังมีอีกเหรอ มีจริงๆครับ อ้าวสู้แล้ว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอสู้ก่อนนะครับ ก้าวกระบี่ครับซับจุดๆๆๆโอ้โหซับครับจุดๆโอ้โห
โอ้ฝั่งเขา
เอาเหรอเอาเหรอ
ตาม
เอาดิก้าวกระบี่สับไปดิเอาดิเอาดิปับปับปับฉบับลองสับครับกระโดดสับก้าวกระบี่สับครับเฮ้ยโอ้โหอะไรวะโดนแป๊บเดียวตายเลยคนเฮลกูอยู่ป่าวะเนี่ยเดี๋ยว
เขาเอาคนมาเต็มหลอดเลยอะ
โอ้โหแป๊บเดียวตายอะไรครับเนี่ยงงเลยครับเฮ้ยฝั่งเรายืนอยู่ตรงไหนครับเนี่ยฝั่งเรายืนยืนอยู่นี่นะอ่าเดี๋ยวเราเอา
เราเฮล
อ่าก้าวกระบี่สับครับ
เขา
ไม่ได้สับเลยครับอ่ะก้าวกระบี่สับครับหวดครับก้าวกระบี่อือโอ้โหตัวขาดครับบอกเลยคือก้าวกระบี่ครับสับครับก้าวกระบี่ฉบับเต็มเอาไปสับครับหวดโอ้โหโดนบ้างบอกว่านั่นน่ะก็โดนแล้วมั้งตายไปตัวตะกี้ก้าวกระบี่ครับสับครับ น้ำพริกลงเรือครับเออน้ำพริกลงเรือไปทีนึงตัวขาดเออ โอ้ตรงกลางไม่ค่อยเยอะเลยเออเออเยอะแล้ว พอพอบอกไม่เยอะแม่งเยอะทันทีเก้ากระบี่สับครับเก้ากระบี่ไปอีกทีครับฉบับเต็มฉบับรองกูใส่หมดแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันมันเยอะจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอคนเฮลหน่อยครับคนเฮลกูอยู่ไหนเนี่ยมีเฮลสองคนหรือไม่มีคนเฮลเลยชิบหายละเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแล้วกูกระโดดไปเขาไม่ได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวครับเราอย่าไปล็อกตัวไกลครับเฮ้ยเฮลกูเถอะนะ โอ้โหไม่มีคนเฮลเลย ไม่ <laughs> เป็นไรครับเก้ากระบี่ซับไปครับ โอ้โหหมีตายอะไรอย่างงี้เออ เออ หมียังไม่ได้ดูจำนวนโอ้โหแต่เขาเยอะนะเนี่ยพอพอดูอีกทีโคตรเยอะอะเดี๋ยวต้องเล่นดีๆหน่อยละไม่ไหวละเอาละครับเดี๋ยวตั้งตั้งใจแล้วครับเก้ากระบี่ซับครับหวดครับโอ้โหกลางดงครับซับครับเก้ากระบี่ฉบับรองไปก่อนเลยเออกึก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 ตูมเก้ากระบี่ซับครับหวดเออเออโอ้โห เอาเหรอเก้ากระบี่ซับครับเก้ากระบี่เวอร์ชันรองไปเยี่ยงเก้ากระบี่ซับไปอีกทีครับ เก้ากระบี่ซับไปอีกทีเออตัวขาดครับไม่ขาดกูก็ขาดเนี่ยแหละมา จิ้มน้ำพริกซิไอ้หุ่นน้ำพริกลงเรือไม่ทันครับแต่ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็ตายกันหมดแล้วไปไหนครับอุ้ยโอ้โหเขาโดดหนีโดดหนีโดดไปด้วยโอ้เรียบร้อย เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมใหม่เยอะนะครับแล้วก็มีดันใหม่ด้วยนะครับเพื่อนๆที่เอ่อ กำลังหาอะไรทำก็รอก่อนได้นะครับรับประกันเกมมันมีอะไรทำอีกเยอะนะเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งรีบเบื่อนะครับ เก้ากระบี่ซับครับขวดครับโอ้โห ตรงนี้มันฆ่ากันเลยแหลกลานเลยนะเนี่ย เก้ากระบี่ซับครับโอ้โหน้ำพริกลงเรือครับจับน้ำจิ้มซีฟู้ดเออแสนหนึ่งครับตัวขาด โอ้โหฝั่งเราชนะขาดมากเลยอะ เก้ากระบี่ครับเฮ้ยแต่ก็คะแนนสูสีอยู่นะเหมือนเขาจะได้บอสด้วยแต่ไม่เป็นไรครับ สับครับหวดครับตัวขาดครับมาครับ เก้ากระบี่ฉบับเต็มอู้โอ้โหใช้ทำไมวะแค่สองสามคนเออไม่ได้แค่นี้ก็ตายก็คุ้มแหละเออเอาเยี่ยงโอ้โหเก้ากระบี่ซับครับ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโหทำไมอยู่ดีมันโผล่ขึ้นมาเป็นร้อยเลยวะเก้ากระบี่ครับโอ้โหเก้ากระบี่ไปทีครับซับโอ้เดี๋ยวมีต้องกระโดดถอยมาครับไม่งั้นแตกแน่แตกแน่กูโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งการ์ดก่อนเลยครับเออโดนระเบิดเข้าไปอีกตายโหงอย่างงี้โอ้โหตอนแรกตอนแรกตรงนี้มันโผล่มาสองสามคนนะพอโผล่มาอีกทีเป็นสิบเลย แตกสิครับ มาครับโอ้โหเยอะๆอย่างงี้ชอบเลยครับอย่างน้อยก็ยังมีคนสู้ครับ ตอนนี้เราเล็งตัวนิ่มๆก่อนนะครับอ่ะหายอมตะสับเลยครับเอ้าเฮ้ยมันล็อกใครวะเฮ้ยล็อกล็อกดิเอ้ามันเป็นไรวะ โอ้เลือดกูเลือดกูลดหายไปครึ่งหลอดเฮ้ยมันไปล็อกใครเนี่ยเดี๋ยว ล็อกตัวใกล้ดิเฮ้ยเออก็ก็เก้ากระบี่ซับครับน้ำพริกลงเรือไปทีนึงครับเก้ากระบี่ฉบับลองไปทีครับเออคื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 อตูม เก้ากระบี่ซับครับตัวขาดครับบอกเลย เก้ากระบี่ซับครับตั้งการรอครับ skill หมดแบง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 ซับครับโอ้โหอยู่กันอย่างนี้ชอบครับโอ้โหแต่ skill ไม่พร้อมถ้า skill พร้อมนี่ตายหมดเลยแล้วเนี่ย โอ้โหเฮ้ยโอ้ยกู ปัญหาเรื่องล่มอีกแล้วเหรอเนี่ย มีคนเดียว โอ้ยโอ้ยตายกูโอ้โหดีเขาตายก่อนแล้วนะไม่งั้นกูตายละ คนเฮลเราอยู่ไหนวะ เร็วคนเดียวไม่ได้เออแตกครับถึงตั้งการเออรอดไหมเนี่ยเออโดนฆ่าบีฆ่าตายเลยครับ ฮารุกาแตก อ๋อล่มเราโดนล่มเราเขา ล่มมันต้องอยู่หลังๆนะไปอยู่หน้าๆไม่ได้ โอ้โห โอ้โหทำไมเขาเยอะขนาดนี้วะเขายึดแล้วอะ ก้าวกระบี่ครับซับครับเออ ตัวขาดซะเถอะแกเออ โอ้โหโอ้โหเอาเหรอเอาเหรอนี่ครับส่วนเคาน์เตอร์ครับก้าวกระบี่ซับครับหวดครับ นี่ครับเอาครับจิ้มน้ำพริกซีฟู้ดครับ เออ ก้าวกระบี่ซับครับตัวขาดไปคนครับเออก้าวกระบี่ซับครับตอนนี้ ulti เต็มครับกระโดดมากลางวงครับก้าวกระบี่ฉบับสมบูรณ์ไปพวกแกเออจุบซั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 บก้าวกระบี่เออซับครับตัวไม่ขาดกูก็ขาดได้แหละก้าวเอามีค่าไปห้าหกเจ็ดตัวนะครับตอนนี้โอ้โห นวลกลางวงมันมากครับ นี่ถ้าเกิดได้เออผ้าดูดุหน่อยจะดีมากไม่นะครับก้าวกระบี่ฉบับลองฆ่าแม่งตรงนี้แหละมาไม่ตายเหรอมึงไม่ตายเหรอเออก้าวกระบี่หยุดไปก่อนครับเออเขาจะไม่เห็นเรา เออถอยทันเออมีคนเฮลเราไหมเออกูยังโอเคหน่อยมาเออตอนนี้ skill หมดนะครับก้าวกระบี่เคาน์เตอร์ครับ ก้าวกระบี่สวนไปครับกระโดดถอยหลังครับรอ skill ก่อนครับถ้าเกิด skill หมดอย่าไปแลกนะครับ เรารอคนเฮลด้วยแหละ โอ้ย โอ้ยมันวิ่งไปไหนวะคนมันอยู่ตรงนี้บ้างไม่ตีไปไปไปล็อกใครวะเนี่ยเอาคนใกล้ๆครับเฮ้ยคนใกล้ๆดิ โอ้โหกูพุ่งไปสกลางเลยก้าวกระบี่สับไปครับหวดอือ ก้าวกระบี่ครับสับตัวขาดอือ โอ้โหมาสกลางเลยมาเคาน์เตอร์ส่วนไหมครับเคาน์เตอร์ครับชุบชุบ โอ้โหเฮ้ยถอยก่อนครับ skill ไม่มีแล้วครับเดี๋ยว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 โอ้ยไม่ทันแล้วเดี๋ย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 ว ก้าวกระบี่สวนไปก่อนครับ สับครับตัวขาดก้าวกระบี่สับครับเอามาทำไมครับมาทำไมหมีกระโดดสับเลยครับอย่างงี้ มันรู้จักมังกรทะยานฟ้าซะแล้วเออก้าวกระบี่สับไปอีกทีครับโอ้ตัวขาดครับผม เคาน์เตอร์ครับตั้งเคาน์เตอร์ไปก่อนครับพอเรา skill หมดเคาน์เตอร์ไปก่อนนะครับเออโอ้โหโดนระเบิดครับ กระบี่กระเบิดเขาไม่ใช้การยุคนี้เขาใช้ระเบิดปืนกันแล้ว หมีโดนอะไรวะไม่เห็นตัว เก้ากระบี่สับครับอือ เอาตั้งเคาน์เตอร์ครับเดี๋ยวเขาต้องตีเราครับพอตีเราเราก็สวนเคาน์เตอร์ครับตัวขาดครับ แม่งหนีวะเขาช่างเขาเถอะ ขอเฮลหน่อยโอเค เก้ากระบี่สับครับเก้ากระบี่ครับฉบับหนึ่งฉบับสองต่อครับปั๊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 บเฮ้ยกูใช้ได้บอกว่าตะกี้อ๋อใช้ไปแล้วเคาน์เตอร์ครับ เก้ากระบี่สับครับ เก้ากระบี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยจังหวะดีครับโอ้โหมีเข้ามากลางกรงเก้ากระบี่ฉบับสมบูรณ์ย่อเอาไปเลยครับโอ้โหพอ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  เยี่ยงโอ้โหมีค่าไปห้าเลยครับตะกี้ บอกเลยว่าเก้ากระบี่ใส่ไปอีกทีครับโอ้โหมีค่าแรงครับบอกเลยตอนนี้จังหวะดีจังหวะนัวอย่างเงี้ยหมีชอบครับปึ๊กถ้าเกิดมีคนเฮลกูแล้วก็เออโอ้โหเก้ากระบี่หยุดไปก่อนเออโอ้โหมีค่าไปอีกสามครับตอนนี้โอ้โหถอยครับเหลือคีย์เดียวตาย เออ คนเฮลไม่คุ้นเลยสองคนนี้นะจันเจ้า ปกตินี่อยู่กับเอเอฟซีหนูปลาเฮลดีอยู่ เดี๋ยวก่อนครับอ่าหายแล้วครับอ่าครับหายอมตะใส่ครับเราต้องพยายามดันพวกเขาออกไปให้ได้นะครับ เออจิ้มน้ำพริกซีฟู้ดเออน้ำพริกลงเรือไม่ทันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาลงเรือเราเรามาลงเรือกับตัวนี้ก็ได้ครับเออก้าวกระบี่ซับครับตัวขาดครับ โอ้ยเดี๋ยวอ่ากด barrier หนีก่อนครับวิ่งมากลางวงเลย โอ้ยเดี๋ยวเคาน์เตอร์ก่อนอย่างเงี้ยเออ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 เคาน์เตอร์สวนครับก้าวกระบี่สวนครับผม ชืบน้ำพริกลงเรือไปโอ้น้ำพริกลงเรือไม่ทันไม่เป็นไรครับสับครับเออสวนครับตัวขาดครับ โอ้โหดาบมังกรทะยานฟ้าไม่ทันเลยเนี่ยไม่เป็นไรนี่ไงครับ ดาบมังกรทะยานฟ้าเออ โอ้โหเยอะๆอย่างนี้ชอบเลยแต่ว่า skill หมดว่ะ บอดป้องไปก่อนเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน หนีเละแน่เอ้ยเออถอยมาแล้ว รอ skill ครับเนี่ยเขาอยากได้เลือดเต็มมากเลยตอนเนี้ย เฮ้ยอะไรวะทำไมมันมันไม่ตีโอ้โห มันไปล็อกใครวะ เดี๋ยวกูหน่อยครับ โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเคาน์เตอร์ก่อนเดี๋ยวตั้งเคาน์เตอร์ก่อนนะครับตอนนี้จังหวะจังหวะไม่ดีอย่างอ่าสวนครับมึงไปสวนใครวะเฮ้ยมึงเอาตัวใกล้ดีเนี่ยตัวใกล้มันจะตายกันหมดแล้วเนี่ยก้าวกระบี่โอ้โหโคตรเสียดายเลย ไม่เป็นไรครับน้ำพริกลงเรือโอ้โหน้ำพริกลงเรือไม่ทันกูโดนลงเรือแทนครับอย่างงี้ ก้าวกระบี่ซับครับ ก้าวกระบี่ซับครับ หวดครับโอ้โหกูตายแล้วฉบับรองกลางวงเลยกูตายเองอย่างงี้เออไม่รอดครับเฮลหน่อย เฮลชั่นหน่อยได้ไหมขอร้องเออเฮลกูเถอะเออเออเอออีกนิดนึงอ่าโอเค ถ้านายเฮลให้เรารับประกันครับตรงกลางเราฆ่าหมดนะครับมั่นใจเลยนะครับ สับครับโอ้โหตัวขาดครับเอาละ ก้าวกระบี่ฉบับรองไปก่อนเลยก้าวกระบี่ฉบับรองครับกระโดดไปกลางวงก้าวกระบี่ฉบับเต็มเขาเนี่ยละมึงจ้าก้าวกระบี่ฉบับเต็มไปเลย เปี้ยงโอ้โหก้าวกระบี่สวนไปอีกทีครับโอ้โหตอนนี้ตัวขาดกันหมดเลยครับตอนนี้แม่งไม่ขาดกูก็ขาดเนี่ยแหละเออ skill หมดครับขอเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ครับเข้ากระบี่สวนไปโอ้โหอุ้ยพระล่มเขาเฮลหนักมากนะตะกี้ก้าวกระบี่ไปสามฉบับไม่ตาย โอ้เดี๋ยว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 กูล้อเล่นกูล้อเล่นไม่เอา เอื้อเอื้อโอ้โห ก้าวกระบี่หยุดไปก่อนครับเออตั้งเคาน์เตอร์รอเลย เละแน่กระโดดถอยก่อนครับเรากระโดดถอยก่อนครับจังหวะไม่ดีก็อย่าบวกครับโอ้กูคงตายแล้วแหละเออเดี๋ยวก่อนเออจะเอากูตายเลยเหรอ ก้าวกระบี่หยุดเออหยุดไม่ทันแล้ว เห็นไหมครับถ้าไม่มีเอ่อร่มคอย support ดีๆอ่ะมันดันยากนะ ถึงตัวเรา ซี พี เราเราห่างกว่าเขาอ่ะ นี่ครับน้ำพริกลงเรือน้ำพริกซีฟู้ดครับโอ้โหจิ้มสุกสูตรไปครับ เอาดิสับครับก้าวกระบี่หยุดไปครับเออก้าวกระบี่ฉบับรองเอาฉบับรองไปก่อนเดี๋ยวฉบับจริงเดี๋ยวค่อยตามมาเออตายเถอะตัวขาดเออโอ้โหไม่ตายอีกเหรอทำไมแกถึงไม่ตายก้าวกระบี่สับไปอีกที ตายได้แล้วนี่เนี่ยสับตัวขาดเออตั้งเคาน์เตอร์รอเลยครับเดี๋ยวเขาต้องสวนเราแน่นอนเอาทำไมเขาไม่สวนมาไม่สวนไม่ได้ก้าวกระบี่ซัดไปอีกที ก้าวกระบี่สับครับเออโอ้โห แม่งมาแบบ skill หมดเออกระโดดถอยก่อนเออ เดี๋ยวรอ skill ก่อนครับเดี๋ยวจะใส่จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับพี่ใจเย็นครับเออเคาน์เตอร์ไปก่อนนะครับ อ้าวเจอครับน้ำพริกลงโหน้ำพริกลงเรือไม่ทันครับไม่ต้องลงเรือก็ได้ครับใช้ธรรมดาก็ตายครับมา เออสับตัวขาดครับ เออโอ้โหระเบิดโอ้โหหมีโดนหายไปครึ่งหลอดเลยระเบิดเนี่ยก้าวกระบี่สับครับตั้งเคาน์เตอร์รอไปก่อนครับเดี๋ยวเขาต้องสวนเราก็โอ้โหเฮ้ยเฮลกูก่อน เอาละก้าวกระบี่ฉบับสมบูรณ์เข้ามาเลยฉบับสมบูรณ์ไปเลยจ้า โอ้โหก้าวกระบี่ครับฉบับสมบูรณ์ฉบับเต็มเฮ้ย ตัวขาดครับมันไปล็อกใครอีกแล้ว เฮ้ยมึงไปล็อกคนอยู่ใกล้ๆดิโอ้ย ล็อกอะไรของพี่ โอ้ ก้าวกระบี่ซับครับตัวขาดครับหมีได้แต้มครับน้ำพริกลงเรือน้ำพริกลงเรือไม่ทันไม่เป็นไรครับก้าวกระบี่ซับครับเออ สุกันครับโอ้โหดาบมังกรทะยานฟ้าน้ำพริกลงเรือทันเปล่าเออน้ำพริกลงเรือไม่ทันอีกแล้ว เฮ้ยรู้สึกฝั่งเขาตอนนี้จะไปตรงไหนกันนะเหมือนเหมือนเขามันนัวกับตรงกลางเยอะนะ โอ้ยโหหมีโดนจับว่ะแป๊บนึง ก้าวกระบี่ซับครับเออ
แต้มห่างกันนิดเดียว
ก้าวกระบี่ฉบับรองครับ โอ้โหโดนระเบิดโดนสวนหน้าเลยครับโอ้โหจากเลือดเต็มตายเลยครับโอ้โห บอกแล้วยุคนี้ใครเขาใช้กระบี่เขาใช้ปืนกับ ระเบิดกันแล้ว ตอนนี้เราจะชนะเอ้ยเขาก็เขาก็จะชนะเหมือนกันว่ะโหเขาเยอะมากอะ สองพันแปดกับสองพันหกก็มีสิทธิ์แพ้ชนะเอาล่ะหมีต้องเข้าแล้วแหละเพราะว่าใครอยู่ตรงกลางแรกก็ชนะก้าวกระบี่ เฮ้ยมึงล็อกสิวะมึงไปล็อกใครวะ เฮ้ยไปล็อกใครวะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้เวนมึงล็อกใครวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ทำตรงกลาง
เออ ใส่ทันที แม่งเขาเข้าไปกันถึงไหนแล้ววะเก้ากระบี่ครับ โอ้โห มันได้ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยหมีพลาดจังหวะ
พี่หนึ่งกลับไปยึดก่อนไหมพี่
ไม่เป็นไรครับ
น่าจะเทคนกลับไป
น้ำพริกลงเรือครับ น้ำพริกลงเรือไม่ทันก็เก้ากระบี่ไปครับ น้ำพริกลงเรือครับ โอ้โห น้ำพริกลงเรือไม่ทัน เอาตัวนั้นตายแหละ บ้าเดี๋ยวเอาเอากลางให้ได้ครับ อย่างอื่นช่างมันครับ
แต่จะไม่อยู่กลางให้เยอะนะครับน่าจะ
วิ่งมาหานะครับ เก้ากระบี่ซับครับ เรียบร้อยครับ ชนะนะครับผม มีได้ที่สองนะครับ ค่าไปสิบห้า ก็ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ดูคนเขาก่อนนะครับ
โอเคได้ใช่ไหม
โห คนเขาน้อยกว่าเรา ว่าแล้ว สามสิบเก้าคน
ถ่ายแบบเทวะได้
อ่าครับ ก็ ไม่มีอะไรครับ ช่วงนี้คือมันไม่มีอะไรทำก็เลย <laughs> มาลงวอลด้วยนะครับ แต่ว่าอัน อันนี้วอลหมีจะไม่ลงแบบว่า เออ ทุกวอลนะ อาจจะอาทิตย์หนึ่งลงวอลหนึ่งอะไรแบบนี้ ให้ ให้เพื่อนๆดูขำๆสนุกสนุกนะครับ อ่า เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ทางการีน่าก็ที่หมีทำคลิปไปแล้วนะ ก็มีแฟชั่นมาขายนะครับ
เท่าไหร่
แฟชั่นมาใหม่ตอนนี้ก็จะมี อ่า ราชันผีเสื้อนะครับ แล้วก็มีเก้าทำนองนะครับ ก็อันนี้ชุดเก่าแต่สวยนะ อันนี้หมีก็เลยแนะนำ ส่วนถ้าเกิดใครที่แบบว่าชอบแดนจิงกินะครับ หรือว่า แดนเกาหลีอะ เออ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาอุดหนุนชุดนี้ได้นะครับ เผื่ออยากจะทำอาหารอยากจะเป็นแดจังกึงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็หลักๆก็มีแค่นี้ครับ สองชุดนี้หมีว่าดูดีที่สุดเลยตัวของตัวผู้หญิงอะเนาะ
รอแบบ
แล้วก็มีน้องประดับนะครับ ก็มี เอ่อ น้องแรคคูนโกโก้มาขายใหม่นะครับ เพื่อนๆก็ถ้าชอบในแรคคูนก็มาซื้อได้นะครับ หรือไม่จะชอบน้องแพนด้าก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่ว่าน้องแพนด้าจะใช้เป็นตั๋วเหลืองนะ ส่วนน้องโกโก้จะเป็นตั๋วฟ้านะครับ เพื่อนๆก็ อ่า สามารถเลือกได้นะครับ อ่า ก็จบไปนะครับสำหรับวอลนะครับผม เออ เดี๋ยวมี มีอีกนิดนึง มีลืม คลิปที่แล้วก็ลืมนะ ขนนก ขนนกมันอยู่ไหนวะ เออ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ครับ เจอ <laughs> มีเลื่อนผ่านไปตั้งสิบนาทีแล้ว อ่า ก็อันนี้ก็มีขนนกแฟชั่นนะครับ ซึ่งทางการีน่าก็มาขายนะครับ คือปักษาล่วงหล่นนะครับ สวยนะ มันจะเป็นเอฟเฟกต์อ่ะ เออ เป็นขนพุ่งๆไปพุ่งมารอบตัวเราสวยมากนะ น้องผู้หญิงน่าจะชอบครับ ก็คือมันจะมีโอกาสออกตั้งแต่ถุงแรก แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆดวงซวยก็การันตี หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ โอ้โห จะว่าไป หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่น่าจะตกประมาณ แปดพัน ตั๋วได้ ถ้าเกิดหมีเอาเนี่ย การันตีแน่นอนเว้ย ก็หมดเลย แปดพัน ก็ไม่เอาครับ อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ว่าเดี๋ยวหมีเปิดให้ดูด้วยแล้วกันเนาะขำๆ อ่า อันนี้ อันนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเห็นป่ะ ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะลดราคาจาก ห้าสิบ จะเหลือ สี่สิบ แต่ว่ามันจะขายแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนะ อ๋อ อันนี้มันจะเป็นชุด โทษครับ โทษ โทษ อ๋อ อันนี้มันจะเป็นชุด ตำหนักสีชาติ โอ้ เออ ชุดสวยอยู่นะ มีเห็นแล้วในตัวอย่างเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดจะเอาขนก็ อ่า มาเปิดถุงซ้ายนะครับ ถ้าเราแฟชั่นก็ ตำหนักสีชาติเนี่ยครับ เพื่อนๆก็มาเปิด เอ่อ ถุงขวานะครับ แต่โดยรวมเออ อยากได้ขนนะ เอาจริงๆ แต่ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดสักสิบ เอาขำๆแล้วกันนะครับ เผื่อ เผื่อโชคดีเนาะ แต่ปกติหมีเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับ ก็ อ่า ปกติเป็นคนที่ดวงไม่ดีทุกกาชาครับ แต่ว่าอันนี้เผื่อ ก็เปิดสิบถุงไปเลยละกัน โอ้โห เรียบร้อยครับ เอาได้เอ่อกุญแจรูนมาเพื่ออะไร ก็อันนี้ก็เปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ สิบถุงก็ปรากฏได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดวงดีถุงแรกก็ได้เว้ย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆดวงซวยก็การันตี หนึ่งร้อยแปดสิบ ถุงไปนะครับ อ่า ก็จบกันไปนะครับสำหรับวอลนะครับ ก็เอ้ย อันนี้หรือเปล่าวะที่เขามีผีเสื้อ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะเป็นผีเสื้อลุงเลยอ่ะ สีฟ้าหมีว่าเออดูดีมากเลยนะ มันจะแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหาให้ ไม่รู้แถวนี้มีคนเขาไอ้นี่ปะ มันไม่ใช่ผีเสื้อตัวนี้นี่ใช่ไหม มันจะเป็นแบบ เออสีฟ้าสวยๆอ่ะ เดี๋ยวดูกิวเอนะครับ กิวเอเขารวย <laughs> ต้องมีสักคนอ่ะนะ ไม่เจอ อ่ะ เอาเป็นว่าสวยครับ รับประกันเลยนะ สำหรับเออน้องผู้หญิงหรือว่า เอ่อท่านสุภาพบุรุษผู้ชายที่อยากจะแบบเสริมประดับบารมีความเท่ของข้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า ครับผม ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์ติดตามผลงาน Moonlight Blade ของหมีนะครับ และอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Moonlight Blade ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube บอกได้ครับ หมีดีจัดทำให้ได้นะครับ อ่า แล้วเจอกันนะครับ